เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหุ้นเติบโตที่ถือไว้ไม่กลับมาโตอีกเลย ราคาหุ้นก็ดอยหนักมาก ดอยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ ใครเล่นหุ้นมาสักระยะหนึ่งก็ต้องมีโดยกันบ้างแหละ แต่ดอยชั่วคราวเนี่ยไม่น่ากลัวนะ ดอยชั่วโคตรไม่กลับมาโตอีกเลยแต่หากคือสิ่งที่ต้องระวังครับ นักลงทุนมืออาชีพต้องแยกให้ออกว่าหุ้นเติบโตแบบจริงๆ กับหุ้นเน่าในคราบของหุ้นเติบโตเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ ตัวไหนควรถือต่อ ตัวไหนควรยอมมอบตัวแล้วไปหาโอกาสที่ดีกว่า คอร์สเนี้ยผมพยายามเรียบเรียงเนื้อหาให้เฉพาะทางสำหรับหุ้นเติบโตโดยเฉพาะเลยนะครับ ผมนำเอาความรู้ที่ผมสอนทั้งหมดในคอร์สหุ้นสหรัฐหุ้นจีนหุ้นไทยที่ผ่านมา รวมเนื้อหาที่ผมสอนที่ไทย วี ไอ สมาคมนักลงทุนไทย ซี เอส ไอ Society แล้วก็ Money Chat เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยเนื้อหาไม่ต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ผมสกรีนเอาเฉพาะที่จำเป็นสำหรับการเลือกหุ้นเติบโตออกมาเป็นสาย Hypergrowth โตเยอะ โตยาวควรมีหน้าตาเป็นยังไง พร้อมกรณีศึกษาหุ้นสหรัฐหุ้นจีนหุ้นไทยแบบคัดเฉพาะตัวทีเด็ดที่ขึ้น สิบ เด้งร้อยเด้งมาคุยกันนะครับ เอาแบบให้จบและใช้งานได้จริงภายใน เจ็ด วันบวกกับอีกหนึ่งเวิร์กช็อปนะครับ สอนกันแบบ face to face เห็นกันไปเลยว่าหุ้นแบบไหนน่าเก็บไม่น่าเก็บ พิเศษสำหรับคนที่ลงรอบนี้เองเนี่ยหลังสอนเสร็จผมจะทำคลิปสรุปเนื้อหาทั้งหมดแล้วก็เวิร์กช็อปเป็นคลิปสั้นให้ด้วยสำหรับเป็น shortcut ในการเรียนรู้นะครับ ทั้งหมดนี้จะทำให้มือใหม่เข้าใจได้ใช้เวลาไม่มากไปทำการบ้านต่อเองได้ สงสัยอะไรกลับมาดูย้อนหลังสำคัญที่สุดคือ framework ที่จะสอนเนี่ยต้อง practical นะครับคือมันต้องใช้งานได้จริง รู้ได้ไงว่าใช้งานได้จริง ก็มีนักเรียนในคอร์สเนี่ยเอาไปใช้หาหุ้นจี๊ดๆมาได้แล้วนะครับ ตัวผมเองก็ใช้งานอยู่นะครับ ทั้งหมดเนี้ย ถามว่ามันไม่ได้ง่ายเนาะเหมือนกับการซื้อหวย แต่ผมก็เชื่อว่ามันไม่ยากจนเกินความสามารถครับ ผมสอนมือใหม่มาหลายคนก็ทำได้กันเยอะ เนื้อหาหลักในคอร์สเนี่ยไล่ยาวตั้งแต่การดู business model product marketing strategy แบบไหนคือกลุ่ม business model นางฟ้าที่ทำให้หุ้นของเราเนี่ยโตโตและโตเป็น สิบ เด้งร้อยเด้งได้นะครับ ใช้ framework ของผมเนี่ยเลือกหุ้นให้ถูกตัวแล้วมาดูกันว่า timing แบบไหน market cycle แบบไหนที่สร้างจุดซื้อระดับเทพ อะไรคือรายการที่เราจะต้องติดตามให้ดีในงบการเงินนะครับ รายการไหนคือตัวที่จะชี้ชะตาหุ้นของเราเลย เคสที่ผมพูดในคอร์สเนี่ยคือเคสที่โดนมากับตัวเองทั้งนั้นเลยนะฮะ ได้กำไรมาก็จริง เจ็บก็เจ็บจริงนะครับ ถึงเล่าความรู้สึกตอนนั้นได้ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคำว่ารวยกับซวยเนี่ยกั้นกันด้วยเส้นบางๆเท่านั้นครับ คอร์สเนี้ยใครไม่ว่างวันไหนเรียนออนไลน์กลับไปดูย้อนหลังฟังสรุป shortcut ไลน์มาถามคำถามได้ ผมตอบคำถามทุกวันตอนเย็นสองทุ่มถึงสี่ทุ่มทุกวันนะครับ framework หุ้น Hypergrowth โตเยอะโตยาวเอาไปใช้สร้างพอร์ตหุ้นเติบโตเทพๆแบบถือได้ไม่ต้องกังวลแม้จะมีการปรับฐานเกิดขึ้น แถมด้วยเทคนิคที่ทำให้หุ้นดีๆเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเราครับ เราไม่ต้องไปเหนื่อยวิ่งตามหุ้นเอง มันจะทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นขนาดไหน จบคอร์สนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าคุณภาพหุ้นที่ทุกคนเลือกก่อนและหลังจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าคุณจะเป็นสายพื้นฐานหรือว่าสายเทคนิคครับ เหตุผลเพราะอะไรมาลองศึกษา Hypergrowth Framework ของผมดู แล้วคุณจะตอบคำถามนั้นได้ด้วยตัวเอง แบบที่นักเรียนคนอื่นก็ได้คำตอบของเขามาแล้วเช่นกันครับ